พี่สุทนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ ทำอะไรหลวงปู่นี่
ไม่ได้เลย ทำความสะอาดนี่มัน
โอ้ ล้างขาให้หลวงปู่บ่
นี่เลขนี่
หาเลข นี่พี่สุทนนะครับ โอ้โห
ก็ได้
220 นั่น
แสดงว่าพี่สุทนก็เคยบีบขาหลวงปู่บ่
นี่ นี่ หน้าบ่
เดี๋ยวเห็นเลขแล้วบ่
เลขตรง มันขึ้นตรงนี้ ไหนวะ ตรงไหนวะ ที่ตรงนี้นะ
ไหนตาเลขขึ้นตรงไหน พี่สุทนเคยบีบขาให้หลวงปู่บ่แต่ก่อน
เคยบีบนะ
คุณผู้ชมนะครับ สวัสดี FC ช่องขุมทรัพย์พญานาคทิศพันธ์ Channel นะครับ วันนี้พาคุณผู้ชมมาไหว้หลวงปู่สวง มากราบหลวงปู่สวง วันนี้เป็นวันดีมากนะครับ ได้อัญเชิญหลวงปู่สวงองค์ที่ท่านเป็นปางนอนนะครับ นอนผิงไฟนะครับ วันนี้นะครับได้มาถึงกระท่อมหลวงปู่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวไปพา FC ไปดูว่าจะเป็นทะเบียนรถอะไรนะครับ เลขอะไรแล้ว จะขอเลขหลวงปู่ให้ด้วยนะครับ องค์นอนนะครับ องค์หลวงปู่นี่รถมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นี่กระท่อมหลวงปู่สวง กระท่อมสูงนะครับ ตัวนี้กระท่อมสูงก็ให้ FC ดูนะครับ มีความเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับ ก็คือ FC สายบุญนะ ร่วมกันสร้างนะครับ ช่วยกันนะครับ ตัวนี้มีประตูมีอะไรปิดเปิดได้แล้วนะครับ ก็ป้องกันของที่จะหายได้นะครับ ก็เข้ามาได้จากสังเกตดูที่นี่นะครับ จะเป็น <coughs> สถานที่ร่มเย็นแล้วนะครับ ตอนนี้มีศาลาครอบกระท่อมหลวงปู่เรียบร้อยนะครับ จะมีอัญเชิญหลวงปู่สวงองค์ที่ปาง คือปางที่หลวงปู่บรรทมนะครับ คือมีความสุขและก็การผิงไฟ ตำนานหลวงปู่ครับ เดี๋ยวเราดูกล้องหน้ากันนะครับ อันนี้กระท่อม กระท่อมสูงนะครับ กระท่อมสูงนะครับ ตัวนี้กระท่อมสูงอยู่ด้านในนะครับ เป็นกระท่อมสูง มีศาลาครอบกระท่อมหลวงปู่เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูทะเบียนรถก่อน ก่อนที่จะไปดูอย่างอื่นนะครับ อ่ะ ทะเบียนรถที่อัญเชิญหลวงปู่ รถช่างยุทธนะครับ เหมือนเดิมครับ 3841 นะครับ รถแอดไม่ได้เอาไปรับนะครับ 3841 นะครับ 3841 นะครับ ทะเบียนรถ เดี๋ยวเรามาดูหลวงปู่ในรถนะครับ ปกติหลวงปู่จะมองเห็นนะครับ เดี๋ยวนี้หลวงปู่ โอ้ พี่ส้นสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ ทำอะไรหลวงปู่นี่
ไม่ได้เลย ทำความสะอาดนี่มัน
โอ้ ล้างขาให้หลวงปู่บ่
นี่เลขนี่
หาเลข นี่พี่สุทนนะครับ โอ้โห
ก็ได้
220 นั่น
แสดงว่าพี่สุทนก็เคยบีบขาหลวงปู่บ่
นี่ นี่ หน้าบ่
เดี๋ยวเห็นเลขแล้วบ่
เลขตรง มันขึ้นตรงนี้ ไหนวะ ตรงไหนวะ กีบตรงนี้นะ
ไหนตาเลขขึ้นตรงไหน พี่สุทนเคยบีบขาให้หลวงปู่บ่แต่ก่อน
เคยบีบอยู่
เคยบีบอยู่บ่
ผมนี่เคยเช็ดที่บ้านแพรหลวงปู่ ผมเคยเช็ดหลวงปู่
เหมือนไหมนี่ โอ้ หลวงปู่
โอ้ย เหมือนเลยนี่
เหมือนมากใช่ไหม
เหมือนมากเลย
อ๋อ แต่ต้องเป็นผ้าขาวใช่ไหมนี่ ต้อง
เหมือนมากเลยหลวงปู่
โอ้ หลวงปู่ผิงไฟ โอ้โห มือด้านซ้ายเนี่ยเหมือนนะ สาธุ สาธุ นี่เลยนะครับ เดี๋ยวจะมาขอเลขหลวงปู่ให้แน่นอน โอ้ ลมเย็นมาแล้วนี่ พี่สุทนนะครับ งมหาเลขนะครับวันนี้
เหมือน 20 นี่
ลงไหน เหมือน 20 ไหนตรงไหน 20 ดูสิ เหมือนบ่ ไหนชี้หน่อย จะเห็นจริงบ่
นี่ 2
20 นะ พี่สุทนเห็น 20 มันจะออกอีกบ่ 20 นี่ ออกไปแล้ว ไม่แน่
66 นะ ออก 46
อ๋อเนาะ มันออก ออกไปแล้วยังออก 46 อยู่เนาะ
มันผ่านหลายงวดแล้วนะ สองงวด
นี่นะ นี่ 2 นี่ 5 นี่ โอ้ย นี่ 2 เลข 5 นี่ นี่
25 นะ
นี่ 25 นี่ นี่ 5 นี่ 2 นี่นะ นี่มนเจ นี่สะบัดเจ นี่ อันนี้ 5 นี่ 5 นี่ โอ้ย นี่นะ นี่นะ นี่
พี่สุทนเห็น โอ้ ทะเลาะกันได้แล้ว เลขแบบ พี่สุทนเห็น 20
25
ตาเห็น 25 เอ้า
นี่ 25 นี่
เอาไปได้สิแม่น เอา
นี่นะ นี่มาดูว่ะ นี่ นี่
อ่ะ 25 กับ 25 เอา แต่พี่สุทนเห็น 20 เนาะ
ครับ สวัสดีครับ
ผม 25 แต่เขา 20 เขาเห็น 20
เดี๋ยวขอขาหลวงปู่หน่อยครับ
เออ มันออกแล้ว 202
เหมือนมากหลวงปู่ โอ้ สาธุ สาธุ
นี่เกิดว่าราชการที่ 10 เกิดวันที่ 10 เป็นวันตายของปู่ วันเกิดของคนนี้
สาธุนะครับ
นี่แหละมันจะออก 10 เลย
สาธุ
20
วันเกิดเขา วันตายปู่
สาธุ วันนี้เจ้าภาพมาจากไหนพี่ทน มาจากโคราชบ่ โอ้ มีเจ้าภาพถวายของใหญ่นะครับ
นี่ อยู่อันนี้นี่
ถวายหลวงปู่สวงนะครับ
ว่ามันจือกันแล้วอ่ะ
คุณแม่ประยูนนะครับ โอ้ คุณแม่ประยูนนะครับ
แม่พ่อ
มาไกลนะครับ อ่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่ะ อันนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ช่างยุทธนะครับ ลูกชายช่างยุทธนะครับ มาเจอกระท่อมแล้ว อยู่นิ่งไม่ได้เลยนะครับ อ่ะ
เป็นไร่ป่าข้าวเลยเนาะ
มากับหลวงปู่นะครับ
เลยนั่นน่ะ เบิ่งที่
สาธุ สาธุ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สะระสัง สะเสนัง สะพันธุง นะรินทัง ปะริตตานุภาโว สะทา รักขะตุติ ปะริตวานะ เมตตัง สะมิตัง ภะทันตา อวิกขิตตะจิตตา ปะริตตัง ภะณันตุ สัคเค กาเม จะ รูเป สิริสิขะระตะเฏ จันตะลิกเข วิมาเน ทีเป รัฏเฐ จะ คาเม ตะรุวะนะคะหาเน เกหะวัตถุมหิ เขตเต ภุมมา จายันตุ เทวา สะระถะระวิสะเม ยักขันธัพพะนาคา ติฏฐันตา สันติเก ยัง มุนิวะระวะจะนัง สาธะโว เม สุณันตุ ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา สาธุ ข้าพเจ้าพร้อมทั้งบริวารลูกหลานทั้งหลาย มาต้อนรับเอาหลวงปู่เด้อ นิมนต์เด้อหลวงปู่ด้วยขันธ์ห้าขันธ์แปด เทพเทวามาเป็นสักขีพยาน พระแม่ธรณีมาเป็นสักขีพยานในการอัญเชิญหลวงปู่เด้อ ที่นี่มาก็เจริญรุ่งเรือง เอา นิมนต์ นิมนต์
เอา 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 เอา
เอา ไปได้เลย
เอา นี่เจ้า เจ้า เจ้า สบาย ความสุขความเจริญ
เอามาโน่นเอา มอน เอาเนี่ย เอามาโน่น เอาก็ឲ្យស្រាលស្រាលเด้อ เอามอน ตัวเอามอน นานี่ขันธ์ห้าขันธ์แปด มอน เอา เราตัวเด้อ เอาไงเนี่ย ไงเจียวเรียกก็ไงเจียวเรียกบ้าน มนต์กุนเอามอนเอาตัวกระปัวเด้อ เอา กូនចៅលើកក៏ឲ្យស្រាលស្រាល កុំឲ្យធ្ងន់เด้อ เอามนต์ เอา สาธุ สาธุ สาธุ
ทำไม ทำไม จะถ่ายได้กูก็ยังไงไปติดไง โอ้ย จังหวะนี้หมดจะกันนะ ตอนมันก็จะได้มือสุดท้าย
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ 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 กาสะ ខ្ញុំករុណា រៀមដៃទាំង 10 សូមថ្វាយបង្គំគោរពនមស្ការ នៅគុណព្រះអង្គរតនត្រ័យទាំងបី គុណព្រះពុទ្ធ ព្រះធម៌ ព្រះសង្ឃ គុណបិតា គុណម៉ែ គុណឪ គុណគ្រូបាអាចារ្យ ខ្ញុំករុណាអធិស្ឋានដល់បារមីគុណលោកឪនៅ ណ ទីកន្លែងសង្ខារលោកឪ ទីវត្តត្រៃប្រាថ្នា កន្លែងសង្ខារបារមីគុណលោកឪនៅ ណ ទីកន្ទួមខ្ពស់ក្តី ទើបដល់អញ្ជើញបារមីគុណលោកឪនៅកន្ទួមពូ នៅកន្ទួមរំដង នៅកន្ទួមអំពិល នៅកន្ទួមខូថែន នៅ ណ ទីកន្លែងស្រុករុនកន្លែងលះសង្ខារលោកឪ ตลอดដល់ភ្នំតាបែង
อาการ 32 ของ
ភ្នំតាបែង ភ្នំគូលែនក្តី ខ្ញុំករុណាសូមអញ្ជើញបារមីគុណលោកឪទាំងប្រាំបីទិស ថ្ងៃនេះក៏ថ្ងៃជាវេលាល្អ កូនចៅបានអញ្ជើញបារមីគុណលោកឪ ថ្ងៃនេះបានជាសម្រេចបំណងចិត្តប្រាថ្នា សូមអធិស្ឋានបារមីគុណគ្រូមុំសូ គុណព្រះពិស្ណុកា គុណព្រះអង្គគ្រូបារមី គុណអង្គតាឥសី 108 អង្គ ខ្ញុំករុណាអធិស្ឋានបារមីគុណលោកឪ អង្គពិឃ្នេស្វរ គ្រូបាអាចារ្យ អង្គធំខ្ពង់ខ្ពស់ ថ្ងៃនេះកូនចៅបានសាងគុណរូបលោកឪសម្រេចចិត្តអង្គប្រាថ្នាហើយ សូមបារមីគុណទេពយតាអារក្សអ្នកតាដែលនៅ ណ ភូមិទីកន្លែងនេះ បានជួយអនុមោទនាបុណ្យ អនុមោទនាបុណ្យ អនុមោទនាបុណ្យដែលកូនចៅបានសាងសម្រេចអង្គ បានចម្លងទុកឲ្យកូនចៅសិស្យានុសិស្សបានមកเผยแพร่พระพุทธศาสนา បានមកเผยแพร่បារមី បានមកសក្ការៈរំលឹកនឹកឃើញ បានឃើញរូបចម្លងអង្គបារមីគុណលោកឪ ណ ទីកន្លែងនេះ សូមចម្រីកចម្រើននៅក្នុងหน้าที่การงาน ด้วยกายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม កម្មអីដែលខ្ញុំករុណាបានសៀឡាំងផ្លាំងផ្លាតគុណព្រះពុទ្ធ គុណព្រះធម៌ គុណព្រះអរិយសង្ឃ គុណម៉ែគុណឪ គ្រូបាអាចារ្យ កូនចៅក៏សូមខមាលាទោស ណ ទីនេះ កុំអោយកើតវេន កុំអោយកើតកម្ម កុំអោយកើតមានព្យាបាទមកបៀតបៀនកូនចៅ កូនចៅសាងសម្រេចអង្គចិត្តប្រាថ្នា សូមទេពយតារក្សាគុណសង្ខាររូបនេះលោកឪឲ្យមានស្ថិតស្ថុងនៅកើតរួយកើតពិនឆ្នាំទៅในកាលខាងមុខ ក៏ឲ្យកូនចៅរកស៊ីកើតកំណើតបានអ្នកណាមានជោគមានជ័យ បានមកគោរពបូជា សូមបារមីគុណលោកឪជួយដលបណ្ដាលកូនចៅកូនសិស្សឲ្យមានសេចក្តីសច្ចៈសច្ចំ ឲ្យកើតសេចក្តីស័ក្តិសិទ្ធិទៅពីនេះ កូនចៅសូមខមាលាទោសគុណលោកឪ សាធុ សាធុ សាធុ
ข้อยขอขมาบัดนี้ โอ้ ข้อยเอง สาธุ ข้าพเจ้า
ครับ
ขอขมาต่อหลวงปู่สรวง หรือว่าคุณ
สวัสดีครับ ช่างยุทธ สวัสดีครับ
ครับผม
วันนี้ก็มาอย่างเร็วมากเลยนะวันนี้
มาแบบฟ้าแลบเนาะ ครับ
เป็นยังไงบ้าง สร้างเร็ว เหลือเยอะไหมที่เหลือกี่องค์ตอนนี้
งานตอนนี้ก็คอยส่งงานอยู่สององค์ครับ องค์นี้ได้ส่งเป็นองค์แรกเนาะในพรรษานี้ แล้วก็ <coughs> องค์ปู่พญานาค และมีหลวงปู่ด้วยครับ แล้วก็อีกองค์หนึ่งก็หลวงพ่อสายรุ้งเนาะ ครับ ก็ขั้นตอนขึ้นโครงขั้นต่อไปครับ องค์นี้ก็สำเร็จเป็นองค์แรกในพรรษา
มาหลังออกพรรษา แต่นี่เร็ว เพราะว่า
มาเร็ว
หลวงปู่ไปเข้าฝันยังไงหรือยังไง
ไม่รู้ครับว่าจิตอยากมา
จิตอยากมา
ครับ
มันท่านอยากมา
ก็ทำเสร็จปุ๊บก็เตรียมตัวปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย ก็โทรบอกหลวงพี่ หลวงพี่ก็ว่า สียังไม่แห้ง สีแห้งหมดแล้ว อะไรแห้งหมดแล้ว ก็ให้โทรบอกไอ้เจ้าภาพ ก็เลยได้โทรบอกพี่พันธุ์
อันนี้เพิ่นเกิดขึ้นเองบ่ หรือเฮ็ดเอา
เป็นเกิดขึ้นครับ
เกิดขึ้นเอง
เป็นการเฮ็ดลายขา ครับ ครับ
หลวงปู่ก่อนหลวงปู่จะมา ของก็มาก่อนล่วงหน้าอีก 2-3 วันเอง
ครับ ก็ต้อง
คนมาถวายของก่อนรอหลวงปู่แล้วนี่
ครับ ก็ได้สำเร็จแล้ว
องค์นี้เคยทำมากี่ครั้งแล้วองค์นอน
องค์นอนเป็นองค์แรก องค์เสวยสุขปางบรรทมเนาะ ก็คือปางนอน พูดภาษานั้น ปางนอนครับ เป็นหลวงปู่ท่านเกยบนผ้า แล้วหลวงปู่แบบปล่อยวางแบบทำใจให้สบายนั่นแหละ ประมาณนั้นครับ
ปางปู่เสวยสุข
เสวยสุขครับ ปางนอนเป็นองค์แรก และก็มาที่กระท่อมนี้ก็คือองค์แรกในพรรษานี้ครับ
ขอบคุณเจ๊จันเพ็ญนะครับ ที่เป็น
ครับ เจ้าภาพ เจ้าภาพก็ขออนุโมทนากับเจ้าภาพที่ได้สร้างรูปเหมือน รูปหล่อ รูปปั้นมาให้ลูกหลานได้กราบสักการะรำลึกนึกถึงหลวงปู่เนาะครับ เป็นองค์แรกเลย
ขอให้มีความสุขความเจริญ ให้สุขกายสุขใจเด้อ คนเจ้าเจียลาสุขสบายตลอดปลอดภัย คิดง่ายสมมาตรปรารถนาเด้อ เอาเด้อ มโนปองคนเจ้านี่แตร คนเจจมนี่ธรรมะลอเด้อ คุณประเสริฐนะแตร ไงเจียเลียบานเด้อ ลาวมนต์เนาะ สาธุ รู้ก็ดี ไม่รู้ก็ดี ลับหลังก็ดี ต่อหน้าก็ดี ไม่เจตนาก็ดี เจตนาก็ดี ขออโหสิกรรมนำเสียคนเจ้า สาธุ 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 มนต์ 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 เรา
ได้หลวงปู่มาดีใจไหม
ดีใจอยู่ครับ
โยมไหนคุณ
มาหมดเลย
ลึกประมาณเนี้ยผม
ลึกไปเนี่ย ไปเนี่ย บุญเนี่ย เราเนี่ยสบาย
เออ ประมาณนี้
จัน
มาเชิญเลย
เนี่ยกำลังเนาะ ข้างนอก
เขาก็จับคือกันตัว เอาไปได้ เอาลูกชายคือบ่มาจับ เอาลูกชายเพิ่นน่ะ เออ ลูกชายยืน
โอ้โห อัญเชิญหลวงปู่เลยครับ FC
มาแล้วเนี่ย